สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวแลงนำกันค่ะสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า กินข้าวกับแจ่วกุ้งค่ะพี่น้องได้แจ่วกุ้งกินแลงค่ะมากินข้าวแลงนำยายต่อมค่ะพี่น้อง ผักกะมี ผักกระถินถั่วพู ผักกาดเขียวใหญ่ แบบหินๆล่ะพี่น้องมามาค่ะมาแซ่บๆนำกันกับแจ่วกุ้ง หลานสาวเอามาส่งเมื่อกี้เนี่ยจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดดอกจ้ามามา แซ่บๆนำกันค่ะ ลงมือกินกันเลยจ้า แจ่วกุ้งอัน หอยบ้านเฮาจ้า สบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้าพี่น้อง แคล้วคลาดปลอดภัยกันจากโรคจากภัย เด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนทั้งไก่ทั้งไก่จ้าพี่น้อง มามาค่ะมากินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมามา สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า มากินข้าวกับแจ่วกุ้งจ้าพี่น้องมากินกันเลยจ้า นี่ผัก อัน เขียวปี แทนผักกาดหินหน่อยบ้านเฮา แจ่วกุ้งก้อยกุ้งเนาะ แต่แซ่บพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก นั่งซื้อหลอดไป นุ่งเสียขาวแล้วมั้ย สะท้อนบ่พี่น้อง แจ้งพ้นเนาะ มาค่ะมาแซ่บๆ พี่น้องไปเห็นผักเห็นแจ่วกุ้งเนาะ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง จะมากินน้ำยายต่อมค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจยายต่อมค่ะพี่น้อง มาบุญคำบุญสู้ ร่ำรวยร่ำรวยกันเลยจ้า สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาประดนเนาะค่ะพี่น้องเพราะหายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ เอาส่งขึ้นฮอดเพื่อนๆ เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนๆกินกับแก้วกุ้งกินลาบกุ้งก้อยกุ้งน้ำ อาหารอีสานแซ่บๆบ้านเฮา เอาคลิปนี้ แล้วตำกะ ขอฝากไว้สักนิดแล้วค่ะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อพี่น้อง ฝากกดกระดิ่งติดตามยายต่อมนะจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบัดดีจ้า